สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ผมก็ Energon ผมก็ตอนนี้เหลือแค่สองอันแล้วครับ เพราะว่าผมไปอัพ ผมไปอัปเกรดของ Optimus Prime มานะครับ เพิ่มการยิงแล้วก็เพิ่มการวิ่งไว แล้วก็ Bumblebee ด้วย กับตัวนี้ผมว่าไอ้ตัวนี้น่าจะชื่อชาวเว็บแน่ๆเลยนะ หากผมพูดผิดผมต้องขออภัยทุกคนด้วย มาตอนนี้เราก็มาเล่นด่านต่อไปดีกว่า แล้วตอนนี้ผมว่าผมได้ปลดล็อกหมอกอันใหม่แล้วนี่ เฮ้ย อะไรวะน่ะ นั่นใครเอ้ย นี่นี่มันเจ้าหมูราชาทำไมหน้าตาเป็นอย่างนี้ ต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ ร้อยตัว มา งั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่า ผมขอเริ่ม ออปติมัสพรัมก่อน ไอ้เจ้าฉันจะฆ่าพวกแกเอง เอ้ย อย่าฆ่านะเฟ้ย เราสามารถเล็งเป้าหมายเองได้โดยที่เราไม่ต้องเล็งนะฮะ มันจะเล็งหมูให้ แต่ต้องเล็งไปด้วย มาเรียกพวกมา นี่ มันจะยิงเฉพาะหมูเท่านั้นนะ มันไม่ยิงเฉพาะพวกกรงพวกเกาะ แต่ก็ดีแล้วเฮ้ย แปลงร่าง แปลงร่าง เรียกพวก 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 นี่ ยิง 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 ไอ้นี่มันถึงจะไม่ใส่เกราะ แต่ว่า damage แรงจัด เอ้ย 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 พักพวกรอท่านอยู่ ตอนนี้กลับไปแล้ว เครื่องบิน เครื่องบินเหรอ มาเร็วพวก เออ มาแล้ว รวมถึงได้เงินมาเพิ่ม ได้เงินน้อยนะ อืม คุณจะ high five กับเขาไหม high five ฮะ เอ้ย ยอดเยี่ยม มา มาเลย เจ้าหมูราชา แบบรุ่นไหนไม่รู้ หน้าตาแปลกพิลึกอย่างกับแต่งหน้ามา เป็นพวกของดีเฟคติคอน โอ้ย อี เฮ้ย รูปร่างรถถังอะ ลองยิงสิ โอ้โห damage อย่างแรง ยิงเลย เอ้ยเอ้ย แต่ว่าเลือดก็พอได้อยู่ ยิงฝั่งนี้ เอ้ยเอ้ย เงินฉันต้องการเงินต้องการเงิน เอาเงินมา นั่นแหละ เงิน เงิน ยิงยิง โอ้โห ได้เงินมาตั้งห้าร้อยบาท แป๊บหนึ่งเพื่อนฉันก่อน มาเร็วมาเร็วอย่าเพิ่งเก็บเงิน เออได้ เงินพันห้า โอ้โห ตัวอย่างโหดอะ แต่หน้าตาดูติ๊งตองมาก ใครหรือเปล่า รีบไปเอามันเร็ว โดนฟ้าผ่าปั๊บ กลายเป็นพวกหุ่นยนต์เลย อันนี้อะไรและอัญมณี โอนเงินหนึ่งพันอ่ะ โอนปั๊บ แล้วก็จะเก็บอัญมณีสีขาว เก็บทำไมอ่ะ อันนี้อะไร อ๋อ quest มี quest หลายอย่างมาก quest รับเอเนจอน เอาเลยครับ รับเงิน รับหมู จึ๊บจึ๊บเผื่อได้ปลดล็อกตัวอื่น โอ้โห เงิน เพียบ เพียบทั้งนั้นเลย ตอนนี้เรามีเงินอยู่ทั้งหมด เจ็ดพันแล้วนะ เอาให้เราไปเล่นต่อไหมอ่ะ เฮ้ย ของฟรี เฮ้ย อันนี้ของหายากอะเนี่ยความเป็นของฟรีอะเหมือนว่ามันเพิ่มทักษะอะไรสักอย่างให้ อันนี้อะไรอ่ะ ประวัติหรืออะไร อ๋อ เป็นปี อันนี้เป็นมวลเป็นประเภท ประเภทออปติมัส อยู่เคียงข้าง อันนี้เป็นออโตบอท อ๋อ แบบนี้ฮะ แล้วเนี่ย อันนี้คือประเภทดนตรี ประเภทภูเขา ประเภทหมัด ประเภทจุดไฟใน ประเภทราชา อ๋อ เจ้านี่อยู่ประเภทราชา จึ๊บ อัพโล่ แล้วก็อัพทักษะการยิงเพิ่ม อ่า รับของสัปดาห์ ของแจกเยอะเนี่ย มาเกมแรกๆ เดี๋ยวเดี๋ยวพอหลังๆเขาจะไม่แจกแล้วล่ะ กิจกรรมเติมเงินจะได้ตัวละครสองตัว เป็นเจ้าตัวนี้ นกตัวอ้วน กับเจ้านกสามหัว แล้วก็รับเอเนจอยแปด แล้วก็อีกอัญมณีสองหมื่นพันห้าแพงจัด ถ้าได้มันสักหนึ่งตัว หนึ่งตัวเป็นพันสอง โอ้โห แบบนี้ แพงจัดอะ คือมันไม่มีถูกๆเลยเหรอ ลดโปรโมชั่นก็ได้ <laughs> ถือว่าลดสุดแล้วเนี่ยเขาบอก เอาอะ มา เพิ่มทักษะ เพิ่มเขาเหรอ งั้นเดี๋ยวเราเพิ่มทักษะเพิ่ม เพิ่มการ เอ่อ ขับเดินไวขึ้น แล้วก็เพิ่มโล่ด้วย มา กดเพิ่มเลย ทุกตัวควรได้ damage เท่าเทียมกันนะ ทั้งหมด ครึ่งชั่วโมง เฮ้ย มัน เอเนจอย อะ เสียเอเนจอยหน่อยก็ได้ นี่ เพิ่ม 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 คุณเลเวลฝั่งแล้ว ปลดล็อกอย่างอื่นเยอะ อุปกรณ์ขาย อันนี้เราก็ปลดล็อก นี่ เปิดมา อ้าว เจอตัวละครอีกแล้ว เป็นเจ้า เจ้านกอ้วน นกอ้วน นกอ้วนเหรอเนี่ย ไปดูสิ อ๋อ เจ้านกสีแดง แต่ไม่รู้ชื่อ แต่ damage มันแรงน่าดู ใช้ Enerjoy เก้าสิบสาม โอ้โห เยอะเกิน มาแล้วจ้า โอ้โห อย่างเท่เลย ยิงเพิ่ม เอ้ยเอ้ยเฮ้ย damage แรง damage แรงเอ้ยเอ้ย โดยยิงรัวๆตอนนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ทำไมเกาะมันแน่นหนาขนาดนี้ มันอึดเหลือเกิน เอ้ย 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 อ่า ออปติมัสสีขาว ยิงเลย อุ้ย damage ดู damage ดิ ยิงทั้งสี่นัดเลย เอ้ยเอ้ย ช่วยยิง ยิงสนับสนุน มาตัวนี้มาตัวนี้มา ยิงกล่องเงิน ยิงกล่องเงิน โอ้ย เงินเยอะ เงินเยอะ สามพัน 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 เพื่อนช่วยด้วย เพื่อนช่วยด้วย ฉันต้องยิงเงิน อย่า อย่า ดี ยิง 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 เฮ้ย เงิน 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 ไอเรานี่หน้าเงินชะมัดเลย เงี้ยว มาแล้วมาแล้วหัวหน้ามานั่นแหละหัวหน้า คุณค่าทั้งหมดห้าสิบสี่ตัวได้เงินมาตั้ง หกพัน บาทยินดีด้วย เออเพื่อนชนหมัดกันไหมเออชนหมัดดีไหมนะ ก็ได้ได้เงินตั้งเยอะเอ้า เฮ้ยแกหลอกฉันนี่หว่า ผลักแม่งเลย <laughs> บัมเบอร์บีมาแล้วจ้าเอ้ยเอ้ย damage ฉันยิ่งแรงกว่าเดิมร้อยเท่า โอ้โหเกาะเหรอเกาะเหรอเอ้ยเอ้ย เอ้ยมาแล้วมาแล้วเออ เฮ้ยมันเริ่มยิงเกาะแรงขึ้นแฮะ นี่แน่ ยิงเพิ่มยิงเพิ่มเอ้ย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 โอ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทัน เงาย่าย่าระเบิดระเบิดเอ้ยระเบิดเอ้ยเอ้ย ยิงระเบิดฟรี จุบจุบจุบยิงกล่องกล่องเงินกล่องเงิน ยาฮู อะไรเพื่อนตอนนี้ได้เท่าไหร่เอ่ย สามสิบสี่ เงินเยอะเลย แปะมือไหนเพื่อนเออ ไม่อะไม่อยากแปะไปรถแล้วก็ไปไกลเลย ฮึขอเก๊กรอหน่อย ตัวนี้มันยิงอะไรอะมันยิงลำแสงไฟเหรอ เอ้ย เอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวกลับละกลับละถอยทับด่วนถอยทับถอยทับไม่เอาอ่ะ เออไม่ดีกว่าเอา นี่ชนแม่งเลยอัญเชิญมาเลยเอ้ยนี่มัน เฮ้ยเดี๋ยวอินฟรีจอพลัง ต้องตัวใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอทำไมตัวเล็กอย่างกับหอย ฮะ เฮ้ยพลังของเขาคือการย้ายสิ่งของเหรอ โอ้โห พลังยังโหดเอ้ย ต้องเสีย Enerjoy สาม อ่ะจัดไป ขี้เกียจเล่นแล้ว <laughs> มาเจ้านกอ้วน กลุ่มออโตบอท เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้วโอ้โหโกเลมเหรอเปล่าอย่างกับโกเลมยี่ยิง เอ้ยโอ้โหยิงจากท้องฟ้าลำแสงท้องฟ้า ดูมาอุกกาบาตตกเอ้ย damage ก็พอได้อ่ะเปลี่ยนเป็นรถ รถบรรทุกอืม ยิงเอ้ย แต่ก็มัน reload กระสุนนานอยู่นะมันก็จะยิงพวกตัวเครื่องบินน่าจะช้าอยู่อ่ะ ยิงฝั่งนั้นเงิน ยิงเงิน หานหินได้โอ้โหเลือดจะหมดแล้วอ่ะ ยิงฉันทำไมเอายิงกันยิงกันยิงกันงั้น มาแล้ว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  เก้าตัว เงินก็เยอะอยู่ นิ่งเป็นหุ่นเลย เอานี่นายยิงด้วยงั้นหน่อยสิเฮ้ยยิงงั้นหน่อยสิ อ่ะเดี๋ยวยิงให้จับไป จุ๊บ นี่ลำแฝงอนุภาพร้ายแรง ถึงจะนิ่งก็ตาม อ่ะปลดล็อกได้แล้วครับตัวนี้ ต่อไปไอ้นี่อะไรอ่ะให้เรากด เฮ้ยด็อกเตอร์ด็อกเตอร์หมูมาทำไมเนี่ย ให้เราเอาฟินของมาใส่ไว้สามอันใส่ทำไมอ่ะ อ๋อเปลี่ยนเป็นอาวุธ อ่าฮะนี่คืออาวุธเอออาวุธอะไรไม่รู้ลองใช้ก่อนแล้วกัน อ๋อเป็นอาวุธเสริมผมเข้าใจละ ให้เราลองเล่น อ่าสามารถใช้ได้ อ่านี่พวกหมูดูก่อนนะอันนี้ก็คือเอนจอยมันมีพลังอานุภาพร้ายแรงมากเอออานุภาพร้ายแรงเหรอเอามาย่างย่างมาเบลโลกินดีกว่าเอ้ยน่าเบื่อพวกโง่พวกนี้ <laughs> โอ้ยนี่เมกะทอนเอ้ยทำไมบ้านเป็นเหลี่ยมๆอ่ะ กดยิงได้ไหม อ๋อยิงได้ปุ๊บอ๋อกลายเป็นปรับเหมือนเดิม อ๋อยิงยิงไอ้ที่มันเป็นแบบเหลี่ยมๆของเอนจอยอ๋อ ลองใช้อันนี้ดูปุ๊บใช้ปั๊บ อ๋อทำลายพวกตัวเครื่องบินพอยิงอันนี้เสร็จปั๊บ มันก็จะให้เหลี่ยมๆมา นี่เอ้ยดีอ่ะดีอ่ะอาวุธเสริม จุ๊บอืม ไม่ได้กินเท่าหรอกนี่เฮ้ยผมชอบอันนี้อ่ะ มันใช้ดีปั๊บนี่ได้มาแล้วเพิ่มมาแล้วจ้าเพื่อนมาเร็วมาเร็ว รอนานแล้วนะไปกลับกัน โอเคแค่นี้ผมก็ขอ พักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ผมก็ได้ตัวละครนี้มาตัวละครเจ้าหมูหมูรถถังกับกับนกอึดนะอ่าโอเคหากใครดูผมเล่นต่อก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ อ่าครั้งนี้ผมขอไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย